ใครบอกว่าเขมรน่ารักเนี่ย ผมว่าไม่จริงนะครับนะ เขมรดีๆก็มีครับ ที่เข้ามาติดต่อกับประเทศไทยเยอะๆ หลายคนก็ดีครับนะ แต่พอพูดถึงเรื่องประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องเอาผลประโยชน์ประเทศไทยก่อนนะครับ เอาผลประโยชน์ชาติก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย อะไรไม่ถูกไม่ต้อง อะไรที่ไม่ควรเสียอย่าเสียครับ วัตถุโบราณ 20 ชิ้นครับ เสียไปแล้ว แต่ดูแล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ย แม่งไม่เข้มแข็งว่ะ พอมันไม่เข้มแข็งปุ๊บเนี่ย อะไรอะไรแม่งก็จะนั่น กลัวแต่จะเสียสัมพันธ์ ตอนที่เรือรบพม่ามันยิงเรือประมงไทยอ่ะ ฝ่ายพม่ามันกลัวไหม มันกลัวไหมว่าจะเสียสัมพันธ์กับประเทศไทยอ่ะ ทั้งๆที่ประเทศพม่าต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทยทุกอย่างอ่ะ ใช่ไหม ประเทศพม่าจะต้องพึ่งพาประเทศไทยทุกรายการเลย พม่ามันยังไม่กลัวเราเลย เขมรก็เหมือนกันครับ ถ้าประเทศไทยปิดชายแดนเนี่ย หรือเลิกคบเขมรไปเลยเนี่ย ใครจะเดือดร้อนครับ ผมว่าประเทศไทยไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ปิดชายแดนเลิกค้าขายเลิกติดต่อไปเลยเนี่ยนะ ไม่ได้เดือดร้อนแม้แต่นิดเดียวครับ ไม่กระทบ GDP ประเทศไทยด้วย แต่ทำไมต้องไปยอมเขมรล่ะครับ ยอมมันมากๆเนี่ย มันไม่ใช่ผลดีนะครับ ข้อตกลงอะไรก็ตามแต่ที่เคยพูดคุยกับเขมรเนี่ย เขมรมันไม่เคยเคารพ ไม่เคยปฏิบัติตาม เห็นไหม ไอ้เรื่องตรงไหนนะ ไอ้เรื่องที่สามเหลี่ยมมรกตเป็นไง เคยตกลงกันว่า อ่ะ ตรงนี้นะ เป็นศาลาตรีมุขนะ เอาไว้มาพบปะกัน มาเจรจา มาพูดมาคุยกันตรงนี้ เป็นไง มันก็เผาศาลาตรีมุขทิ้ง นี่เขมรครับ พอปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ไอ้รัฐบาลอาปูเนี่ยนะครับ รัฐบาลอาปูนะ MOU เอ้ย ไม่ใช่ เป็นการเจรจากันปี 56 ปี 56 เจรจากันใช่ไหม ยินยอมผ่อนปรนให้ประชาชนของสองประเทศรวมไปถึงเขมรด้วยเนี่ย ขึ้นมาเคารพสักการะบูชาปราสาทตาเมือนได้ แล้วก็เพื่อพอมีประชาชนขึ้นมาใช่ไหม ก็เพื่อเป็นการรักษาความสงบใช่ไหม ก็ให้จัดกำลังทหารแต่ละฝ่ายขึ้นมาดูแลรักษาความสงบฝ่ายละห้าคน เห็นไหม เจตนารมณ์มาดีครับ ก็คือให้พี่น้องประชาชนเข้ามาครับ เข้ามาแบบไม่เสียตังค์ครับ เข้ามาแบบไม่ต้องทำพาสปอร์ตทำวีซ่าครับ ขึ้นมาเคารพบูชาสักการะเนี่ย ไอ้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ย พอเอาไปเอามาเป็นไงครับ ฝ่ายเขมรได้คืบก็จะเอาศอกครับ มันไม่ใช่มาเคารพสักการะแล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นการมาประกาศว่าเป็นดินแดนเขมรครับ ฝ่ายการเมืองเขมร ทหารเขมร และก็ฝ่าย IO เขมรนะครับ ฝ่ายปลุกระดมอ่ะ ฝ่ายสงครามข่าวของเขมรน่ะ ตีข่าวกันยกใหญ่เลยว่าปราสาทเป็นวัดของเขมรครับ เป็นวัดของเขมรครับ นะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นของประเทศไทยแล้วนะ พอไอ้พวก IO บอกว่าเป็นวัดของเขมร แล้วมันก็ยกระดับต่อมาว่าทหารไทยมายึดครอง ทหารไทยมายึดครอง แล้วมันก็ยกระดับต่อมาบอกว่านี่ไง ไอ้เส้นแบ่งเขตแดนใน Google Map เนี่ย อยู่ในแผ่นดินเขมรชัดเจน ตอนนี้คนเขมรโง่อยู่แล้วเนี่ย คนเขมรมันโง่อยู่แล้วโดยพื้นฐาน ยิ่งหนักเข้าไปอีกทีเนี้ย พอมาเปิดดู Google ปุ๊บ ตอนเนี้ยเขมร 100% ตอนเนี้ยเขมร 100 คนเลย 100% เลย มันก็บอกว่าเป็นของเขมรหมดแล้ว แล้วประเทศไทย โอ้ ระดับกระทรวงต่างประเทศไปอยู่ไหนวะ กระทรวงต่างประเทศต้องออกมาตั้งโต๊ะแล้ว กระทรวงต่างประเทศต้องชี้แจงแล้วครับ ว่าตรงนี้เป็นของประเทศไทย เอาหลักฐานขึ้นมาโชว์ นี่เป็นของไทยแน่ๆ กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นอะไรนะ ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ อายุอานามมาประมาณ 60-70 ปีแล้วนะ ที่ประกาศเป็นโบราณสถานของประเทศไทยอ่ะ ทำไมไม่เอามาโชว์ล่ะครับ ทหารเขมรกะเลกะลาดต้องมาสั่งคนไทยอ่ะ ห้ามไลฟ์สด ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามพูด ห้ามคุยกันในขณะเดินเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ ผืนแผ่นดินไทยก็ผืนแผ่นดินไทยสิครับ เขมรจะมาสั่งคนไทยได้ยังไง นี่เราก็เสียอธิปไตยไปแล้ว เขมรมันก็ไปเคลมแล้วว่าตอนนี้มันมีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้ เป็นไง แม่ทัพภาค 2 ก็ไปแล้วครับ รองแม่ทัพภาค 2 ก็ไปแล้วครับ รัฐมนตรีอยู่ไหนครับ นายกอยู่ไหนครับ ทำไมไม่ไป ฮะ ทำไมไม่ประกาศให้ชัดเจน รัฐบาลน่ะ กระทรวงต่างประเทศอ่ะ เอาหัวไปมุดอยู่ที่ไหนครับ ฮะ วันๆ แม่งคิดเรื่องอะไรครับ คิดแต่เรื่องที่จะเอาของไป เอาทรัพย์สมบัติชาติไปให้คนนั้นไปให้คนนี้เหรอ หาเอาเงินภาษีประชาชนไทยเอาไปบริจาคให้เขมร ให้ลาว ให้พม่าเหรอ คิดได้แค่นี้เหรอครับ ไปกลัวทำไมล่ะครับ เสียสัมพันธ์เนี่ย ในเมื่อเราถูกต้องแล้วเราต้องเข้มแข็งสิครับ แล้วก็อธิบายให้คู่กรณีเราฟัง ว่าอันนี้เป็นยังไง อันนี้เหตุผลเป็นยังไง หลักการเป็นยังไง ไม่ใช่มาหน่อมแน้มแบบนี้ครับ เห็นไหม สงครามเมื่อปี 2554 ไทยเขมรน่ะ มันเกิดขึ้นก็เพราะแบบนี้แหละครับ ตกลงกันด้วยวาจาพูดคุยกันแล้วว่า ห้ามมาทำอะไรแบบนั้นแบบนี้นะ นึกออกไหม ปี 54 อ่ะ เขมรมันเชื่อไหม เขมรมันทำไหม ตามข้อตกลงอ่ะ ไม่ทำครับ ไม่ทำครับ ส่งทหารลักลอบรุกคืบขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เนี่ย ผมทำรายการเนี้ยนะครับ กับเครือข่ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นไงครับ เขมรมาตัดลวดหนาม ป่านนี้เรายังไม่ประท้วงเลยครับ เขมรมาตัดลวดหนาม อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ฝ่ายไทยก็ต้องชี้แจงให้ได้ว่าลวดหนามตรงนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนพิกัดไหน เราล้ำเขาจริงเหรอ ถ้าเราล้ำเขาจริงอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ให้เขาคืนเขาไป เขมรล้มธงชาติประเทศไทย ทหารเขมรล้มธงชาติ ดึงเอาธงไตรรงค์เราลงมาถึงพื้นดินเนี่ย นะ เราก็ไม่เคยชี้แจงเลยว่าตรงนั้นอยู่ไหน ทำไมไม่ถามเขมรล่ะครับ ว่าไอ้จุดที่คุณมาพังธงชาติไทยอ่ะ มันอยู่พิกัดเท่าไหร่ ชายแดนตรงไหน หรือถ้าเขมรมันอาจจะทำแบบข่าวมวลชน ทำ IO ของมัน เราก็ต้องประท้วงว่าการกระทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง แต่นี่เงียบ แม่งเงียบอย่างเดียวเลย กลัวอย่างเดียว กลัวเสียสัมพันธ์ทางการ สัมพันธภาพ สัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเหี้ยๆ แบบนี้กูไม่ต้องการครับ ใครต้องการคบหากับเพื่อนบ้านเหี้ยๆ มั้งครับ ขออภัยหยาบคายครับ ของขึ้น เพื่อนบ้านเลวๆ อ่ะ ที่มีอยู่ข้างบ้านเราอ่ะ ใครต้องการจะไปคบค้าสมาคมมั่งครับ คุณนึกถึงเลยพี่น้องครับ เรามีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับ เพื่อนบ้านอยู่ข้างนี้ข้างนี้เนี่ย ไอ้ข้างนี้กินเหล้าเมายาเสียงดังโหวกเหวก คุณต้องการไปเป็นมิตรกับมันไหม ไอ้บ้านข้างๆ ตรงนี้ขยะเน่าเหม็นครับ บอกเตือนก็แล้วอะไรก็แล้วครับ ไม่ทำความสะอาดสักที เพื่อนบ้านระยำระยำแบบเนี้ย ผมไม่ต้องการคบครับ ผมไม่ต้องการจะคบค้าสมาคมครับ แต่รัฐบาลนี้ คุณดำเนินกลยุทธ์แบบเนี้ย นั่นน่ะ คุณทำให้ไอ้ปัญหารอบๆ บ้านมันไม่จบ ไอ้ฝั่งว้ามันก็บอกว่า ประเทศไทยไม่กล้าเล่นกับว้า ไม่กล้าสู้ว้า ว้ามันก็ได้ใจครับ ไอ้ฝั่งเขมรเห็นไทยทำอะไรว้าไม่ได้ เขมรก็ทำบ้างครับ เป็นไงทีเนี้ย ปัญหารอบประเทศเลยทีเนี้ย วันสองวันที่แล้วเขมรครับ ดึกดื่นค่อนคืนเขมรครับ ลาดตระเวนแอบส่งกำลังเข้ามาเสริมมาเติม ในแนวเขตแนวชายแดนเรา แล้วเขมรเขาเป็นคนปล่อยคลิปด้วยนะ มันเหมือนกับการเยาะเย้ยถากถางประเทศไทยนะครับ เขมรจัดกำลังขึ้นมาเสริมมาเติมแนวชายแดน อาวุธสงครามครับ ปืนกลหนัก RPG เครื่องยิงลูกระเบิดขนขึ้นมา แล้วเขมรเป็นคนปล่อยคลิปโชว์ แม่งมันเหมือนตบหน้าเลยนะ ถ้าภาษานักเลงอะแม่งเหยียบจมูกว่ะ แม่งยกพวกมาเหยียบจมูกถึงซอยแล้ว ถึงปากซอยแล้วอะ แล้วเราในฐานะเจ้าบ้านน่ะ ยังไงครับ เฉยเหรอครับ นิ่งเหรอครับ นะ ดึกๆ ขนาดนั้นเนี่ย ทำไมไม่หย่อนระเบิดไปสักลูกสองลูกล่ะ เอาจริงๆ นะ มืดๆ อย่างนั้นน่ะ มันไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย หยอดระเบิดใส่แม่งเลย รบก็รบกับแม่งเลย จบ เอาให้มันจบในรุ่นเรา เขมรแม่งห้าวนะ แย่ แบบนี้มันเจตนาที่มันไม่เป็นมิตรไง มิตรสหายไม่ควรทำอย่างนั้นครับ เพื่อนบ้านก็ต้องมากวักมือกันมานั่งคุยกันครับ เขตนี้แนวนี้มันทับซ้อนกัน มันนู่นมันนี่ จะแบ่งกันให้จบเรื่อง เอายังไงเริ่มยังไงก็ว่ากันมาสิครับ ไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้ครับ นะ ทำตัวแบบนี้เนี่ย มันเหมือนคนจ้องจะแทงข้างหลังครับ เหมือนคนที่จะเล่นงานเราทีเผลอครับ <coughs> ปี 2554 นะ จ่าโก๊ะเดินไปบอกทหารเขมรครับ ที่ปราสาทตาควายครับ จ่าโก๊ะนี่แหละ ทหารเรานี่แหละ เดินไปบอกทหารเขมรว่าอย่ามาตั้งฐานที่นี่ อย่ามาขุดบังเกอร์ อย่ามาทำคูเลตที่นี่ ทำไม่ได้ นี่มันแผ่นดินไทย ให้พวกคุณออกไป พอจ่าโก๊ะไปบอกแค่นั้นแหละ แม่งยิงจ่าโก๊ะตายเลย เห็นไหม พอยุคสมัยเนี้ยมันทำขนาดนี้แล้วเนี่ย มันทำขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่ขยับครับ ทำไมถึงไม่แสดงศักยภาพออกมาครับ นะ ถ้าเราไม่โชว์ของเนี่ย ไอ้พวกกะเลกะลาดเนี่ยมันก็ไม่กลัวเราหรอกครับ เข้าใจไหม มีแต่มันจะมาท้าทาย มายั่วยุ มายุแหย่ ไม่จบไม่สิ้นนะครับนะ